มนต์รักหนองผักขะแยงกำลังจะเออ
Teaser ออกมาแล้ว Teaser ออกมาแล้วเธอ
ใช่ teaser ออกมาแล้วค่ะ ก็ม่วนคักๆค่ะ ตามที่แบบเห็นทุกคน เอ๊ย ที่เห็นทุกคนนะ ทุกคนเห็นน่ะค่ะ
เออ
อืม
เออเป็นไงบ้างตอนถ่ายทำมันแบบม่วนขนาดไหนเอ่ย
โอ้ ก็ สนุกมากค่ะ ทุกอย่างก็คือ เขาเรียกว่า ถ้าสมมุติไม่ cut ก็คือเล่นไปเรื่อยเล่นจนกว่าจะแบบพี่ออฟสั่ง
เล่นไปเรื่อย
cut เลยค่ะ
ๆเออหลายคนบอกว่าเป็นการแบบเปิดตัวกับทางช่องสามได้อย่างแบบดีเลิศเพราะได้คู่กับก็ณเดชน์เบอร์หนึ่งด้วยอะไรเงี้ย
โอ้สาธุค่ะ ค่ะ พี่แบร์น่ารักค่ะสนุกค่ะ
อืมอืม
จดจำไปเลยพระเอกคนนี้
เออจริงๆเราคาดหวังไหมกับผลงานเรื่องแรกกับทางช่องสามอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือเหมือนเดิมเลยค่ะ โบอะเป็นคนแบบไม่ได้แบบว่าคาดหวังอยากจะให้อะไรแบบขนาดนั้น เพราะรู้สึกว่าถ้าคาดหวังไปแล้วถ้ามันไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเราก็จะเสียใจเองอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่คาดหวังดีกว่า
อืม
แต่ถ้าเราดูแล้วเราสนุกเองอะเราก็โอเคแล้วนะ
อืมอืม
จริงๆมันเหนื่อยมาเพราะมันค่อนข้างเป็นจานด่วนมาก
มันก็ไม่ด่วนนะคะ ก็แปดเดือน ก็ใช้เวลาแปดเดือนนะ
โอ้
คือรวมทั้งแบบหยุดโควิดด้วยอะไรด้วยอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืม อืมอืม
แต่ทุกอย่างก็คือ ดีค่ะ รวดเร็วรวดเร็ว
อ่ะ
แต่ว่าแบบไม่เหนื่อยขนาดนั้น
ก็คือแสดงว่าเป็นละครผ่านมาทุกฤดู
เออ
ใช่ค่ะ
ฝนหนาวร้อน
ใช่ๆ ช่วงหน้าหนาวก็คือเสื้อผ้าก็จะรักเสื้อผ้ามาก เพราะว่าเราใส่สองกัน สองชั้นเนาะแต่พอแบบหน้าร้อนก็จะแบบ
เออ
อุ๊ยแม่
จะแก้ไม่หมด
ป้าปูเสื้อหนาไปเปล่า อะไรเงี้ย
อ่า
เออ <laughs>
เออเออแต่พอ teaser ออกมากระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีคนแบบแชร์กันเยอะเลย
ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่ เอ่อ เอ็นดูละครเรื่องนี้นะคะ หนูว่าทุกคนน่าจะสนุกกัน ส่วนใครที่แบบเป็นคนต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อ่า
น่าจะคิดถึงบ้านกันมากๆเลย
เออเออเออดูแล้วจิ้นไหมฮะส่วนตัวเราเองจิ้นกับพี่แบร์ไหม
เออ
ดูทำหน้า
พูดยากอ่ะ
เออ
คือ
ดูทำหน้า
พี่เรื่องนี้คือตีกันทั้งเรื่อง
อ๋อเหรอ
จบไปก็ยังตีกันอยู่ ก็เลยแบบ
เออ
มันจะมีจังหวะเวลานั้นไหมนะอะไรเงี้ย
อ่า
เออ ไม่ ไม่ไม่รู้ หนูว่ารอดูดีกว่า
เออแสดงว่าไม่ต้องไปขออนุญาตใครเนอะต่างฝ่ายต่างไม่ต้องขออนุญาตใครเนอะ
ค่ะ
อนุญาตใครอ่ะ
ขออนุญาตฉากเลิฟซีนหรืออะไรต่างๆอะไร
ขออนุญาต
เออ
อย่างเงี้ย
อ๋อ ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าอย่างก็ได้จ้า
อ๋อ ก็แบบ
เออให้รอดนะให้รอดนะให้รอดนะ
ไม่รอดนะ
ก็ ก็ขอพ่อขอแม่ไม่ต้องขอฮะ เพราะว่าแม่ก็รู้ว่าแบบมันไม่ได้แบบเลิฟซีนเยอะ
เออ อ่า
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเลิฟซีนที่จำเป็นต้องทำอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ ไม่หรอกคนในเรื่องคนมันแอบชอบกันมาตั้งนานอ่ะพอเราจะได้รักกันจริงๆมันก็จะแบบอุ๊ย
เออ
ฉ่ำมะฉ่ำมะ
เราก็จะแบบโอ๊ยไม่กล้าอะไร
เออเออแต่มื
แค่แต่แต่มือ
อย่างเงี้ยแบบ
อ
เออโดนแล้วก็ฮู้ฮู้ฮู้
เออ
เออคนลุกคนลุก
อย่างเงี้ ยเออ
คนลุกเออ
หวาดเสียว
ค่ะ
เออแล้วยีราฟว่าไงบ้างคะ
อ๋อยีราฟเหรอคะ โอ้ยวันนั้นฝนตกค่ะยีราฟก็แบบเปียกเลยตัวเปียก
เออ ไม่ยีราฟว่าไงกับฉากที่ต้องหวานหวานแหววแหววกันนะเด่นบ้าง
ยีราฟโอเคยีราฟโอเค
เออ
เพราะว่าไม่มีอะไรเยอะแยะเลย ของเขาเยอะกว่า
เออ เอออันนี้ไม่ได้หึงเขาเนาะ
ไม่เลยเราชอบ
หรือว่าหรือฝากบอกเขาไว้
เราชอบ บอกเขาทุกวัน
จริงๆเออจริงๆพอเห็นเขาเล่นเลิฟซีนเยอะๆแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวบ่อยๆมากขึ้นเรา
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้างว่าขนลุกมะ
อืมก็ถือเป็นการฝึกอะเนาะ
อืม
อืมฝึกเยอะๆแล้วก็แบบใช้ไว้ในอนาคตอย่างเงี้ย
เออ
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 อนาคต plan ไว้ทำไม
อนาคตใช้กับใครเอ
plan ไว้
่ย
ฮะเพื่อแบบอนาคตได้ใช้อะไร
ทำไม
อ๋
เงี้ยฮะ
ใช้กับใครอ่ะ
อ
เออกับใครล่ะคะแหม
เวลาเล่นละครอะไรอย่างนี้เหรอโบ มันใช้อย่างไรไงคะ
จ๋า อ๋อแบบใช้ก็อย่างที่ทุกคนคิดนะคะ
เออเออ
เผื่อแบบในอนาคตได้ใช้อะไรเงี้ย
อ่าแต่ว่าเออ
แบบ เซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเพราะฉากในละครส่วนใหญ่มันก็แบบเป็นซีนละครที่สาวๆก็แบบว่าอยากจะเพ้อฝันกันอยู่แล้วอะ
อ่า เออ
เออ
เนาะอืม
แต่ว่าเขาเป็นอีกหนึ่งดาวในการถอดเสื้อนะคะไม่ว่าเรื่องไหนเขาต้องถอดตลอดเลยเราห่วงไหม
โอ้หนูก็ได้ดูเหมือนกันไม่เป็นไร
คือชื่นชอบชื่น
เออ
ไม่เป็นไรพี่ๆทุกคนก็ได้ดู
ชอบ
เราก็ได้ดู
เราก็แบบชื่นใจแทนพี่ๆทุกคนเออ
เออ เออ
คิดอะไรเนี่ย
อย่างนี้เขาเขามีความกดดันกับหุ่นของเขามาเพราะว่าเขาเอะอะต้องถอดเอะอะต้องถอด
เขาก็ก็มีนิดนึงแหละค่ะแต่คือด้วย
อืม
anatomy ฝรั่งอะเนาะลูกครึ่งก็คือหุ่นเขาแบบดีอยู่แล้วโครงดีอยู่แล้วก็แบบไม่ต้องออกอะไรมากแค่แบบไม่ต้องกินเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เรายังอิจฉาเลยอะเราออกให้ตายหายใจเข้าอ้วนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนเหมือนเหมือนลงรูปคู่กันแล้วเหมือนเราก็ไป
เฮ้ย
thank you เขาเรา thank you เขาเรื่องอะไรคะ
รูปอันไหนนะคะ
รูปรูปที่เป็นคู่ที่มิกลง
รูปไหนนะแม่เปิดให้ดูเลย
เดี๋ยวฉันต้องเปิดหลักฐานเหรอ
ใช่ใช่
คือทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีกิจจะอะไรให้ต้อง thank you วันเกิดก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่เราไปติง thank you เขาทำไมรูปนี้
อ๋อขอบคุณที่พาไปเพราะว่าอยากไปมากๆค่ะโมค่ามิวเซียม
เออมันเป็นที่ไหน อื
มันเป็นที่ที่แบบพี่ๆดาราแบบว่า
ม
เขาถ่ายกันไปหมดแล้ว
รุ่นใหญ่ๆเขาถ่ายกันหมดแล้ว
เออ
แล้วเราก็คือไม่มีโอกาสได้ไปเลยอย่างเงี้ยคือแม่ก็แบบว่าจะพาไปแต่ก็ไม่ว่างสักทีอย่างเงี้ยพอเราว่างก็เลยแบบเออพี่มิกพาไปหน่อยได้ไหมนางก็ชอบเขาก็ชอบเหมือนกัน
อืมอืมอืม อืม เออ เออ
เราก็ไปตามมุมที่เขาถ่ายกันนะฮะเออทุกมุมเลยก็คือพี่ใหม่ดาวิกาไปตรงไหนเราไปตรงนั้น
เออ เออเขาเขาเป็นตา
เอฟซีนะคะพี่
เออเขาเป็นตากล้องที่ดีไหมฮะ
ก็ตากล้องที่ดีค่ะ เป็นกล้องแบบว่า
เออ
bird eye view ก็คือมุมสูงมาก
ใส่สูงมุมกดหน่อย
มันจะมีรูปนึงอ่ะที่
มุมกด
เออ
หนูแบบหมุนๆนะ คือกล้องแบบเหมือนใช้กล้องวงจรปิดถ่าย
เออ
สูงมาก ภูมิใจ
ให้กี่คะแนนในการเป็นตากล้องของเขา
เออ
โอ้ยให้ให้เต็มร้อยเลย
เฮ้ยเกลียดว่ะ
เอ้ย แสดงว่าถูกใจทุกรูปเหรอโบที่เขาถ่ายเออ
ทำไมเราดูไม่เราดูไม่มีการ
เกลียดโบอะ
ถูกใจทุกรูปที่แบบพี่มิกถ่ายให้
ขัดแย้งเลยอะ
อะไรนะคะ
ถูกใจทุกรูป
ถูกใจค่ะ แต่ก็มีบางรูปแหละที่แบบ เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันก็มีบ้างแหละเนาะคนแบบบางคนละคนถ่ายอ่ะ
เออ อ่า
เออแล้วเราถ่ายถ่ายให้เขาอะ
เรามั่นใจ
อืม
ว่าดีทุกรูป
เป็นมุมเสยไหมของเราเป็นมุมเสย
แต่ว่าเป็นแบบ
มุมเสยเขามุมกด
เสยเขา
เออ
ต่อให้ธรรมดาเราก็จะเสยเขาอยู่
อ๋อพอเขาสูงเนาะ
เราก็พยายามนะแต่ก็แบบ
เออ
เออ มันไม่ไม่ไม่ได้ขาอะได้แต่คออะไรเงี้ย
เออเออ เออเออกลายเป็นว่าหวานหวานแฟนๆก็เชียร์
อ่าสนุกสนานพาเพลิน
เปิดตัวเลยแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเปิดตั้งนานแล้วแหละไม่ได้ปิด ก็บอกทุกครั้งว่าถ้ามีจริง ๆ ก็จะเปิดค่ะอืมถ้าแบบมีจริง
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคขอบคุณค่ะ